เอาละครับผมอยู่ด้วยกันต่อนะครับช่วงนี้ช่วงที่สองนะครับ Channel V Thailand I am siam นะฮะตอนนี้นะครับเราจะได้ต้อนรับหนึ่งศิลปินนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับหนึ่งหนุ่มมากความสามารถจากเวที kpn Awards นั่นเองนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับน้องกู๊ด ชยพลครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บ สวัสัดีครับ
บนี
สวัสดีค่รับ
ผู้นี้จาก เค พีเอ็นครั้งที่ยี่สิบยี่สิบสองใช่ไหมครับ
ครับผม ยี่สิบสองครับครั้งล่าสุดเลยครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับผม
ตื่นเต้น ยังตื่นเต้นอยู่ฮะถึงทางทางที่จบไปแล้วประมาณ
ตื่นเต้น ยังตื่นเต้นอยู่
สาม เดือนครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนครับผม
นั่นนะสิ ใช่ไหมครับคงมีความทรงจำแล้วก็แน่นอนนะครับความมุ่งมั่นของเราที่ได้ที่ได้ที่ได้เข้าไป
ครับ ใช่ครับ
อ่าพอออกมาณตอนนี้ก็แน่นอนก็ต้องมีซิงเกิลของตัวเองละ
ครับผม
บทพิสูจน์รักแท้
ถูกต้องฮะ บทพิสูจน์รักแท้ครับ
อ่า นะครับที่มาที่ไปก่อนดีกว่านี่ของเพลงนี้
ที่มาที่ไปก็คือหลังจากจบประกวด
มายังไงเอ่ย
ซึ่งเราก็ได้เป็นเป็นแชมป์ด้วยอ่าได้เป็นนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย
อ่า
ก็เลยได้คุยกับทาง
ครับ
เค พี เอ็น ครับว่าจริงๆแล้วเราจะทำเพลง เขาก็ถามว่าเราเป็นคนยังไงอยากได้เพลงแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบชอบเรื่องราวดีๆ
อืม อืม ครับ
อยากได้เพลงที่มีความหมาย
อือหือ
ในเชิงบวก
ครับ
ก็เลยบอกเขาไปแล้วก็เลยได้เพลงเพลงนี้มาเป็นบทพิสูจน์รักแท้ครับ
อื มนี่เนื้อหายังไงครับเป็นเชิงบวกยังไงเอ่ย
เนื้อหาเป็นเชิงบวกคือว่าเป็นเรื่องราวของความรักของคนคนคนหนึ่งที่เชื่อว่ารักแท้ในโลกนี้ยังมีอยู่จริง
อ่า ครับ อื
ก็เลยเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำให้กับผู้หญิงคนคนหนึ่งได้ไม่ว่าไม่ว่าเขาจะต้อง
ม อืม
ลงทุนอะไรหรือว่าจะต้องเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เพียงเพื่อเติมเต็มความฝันให้ผู้หญิงที่เขารักเป็นจริง
อืม อ่า
เขาก็พร้อมที่จะทำครับ
นะครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะถ้าใครเนี่ยนะครับได้ฟังเพลงนี้ได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็คงจะเห็นแล้วว่าเออจริงๆแล้วมันดีจังเลยนะกับความเขาเรียกอะไรความรู้สึกของคนคนหนึ่งใช่ไหม
ครับ <laughs> ใช่ครับเป็นการพิสูจน์รักแท้จริงๆว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
ที่พร้อม พิสูจน์เลย
รักแท้ที่ผมมีให้คุณเนี่ย
อืม ครับ
ผมพร้อมที่จะพิสูจน์ให้คุณรู้
นี่เป็นเพลงแรกของเรา
ครับผม
กดดันไหม
กดดันไหมต้องย้อนก่อนว่า
เออ
มันน่าจะเป็นเรื่องของการตื่นเต้นมากกว่า ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่จบการประกวด ตั้งแต่เข้าไปคุยกับทาง
ครับ
เค พี เอ็น อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเราตื่นเต้นที่จะจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว เพราะว่ามันเหมือนความฝันที่เราที่เราเดินตามทาเดินตาม่มาตั้งแต่ตั้งแต่
อืม ใช
สองสาม ปีที่แล้วที่คอยหาเวทีประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
แล้วพอมาจนถึงวันนี้เป็นวันที่เราจะได้ทำจริงๆแล้ว มันเลยรู้สึกตื่นเต้นมากกว่ากดดัน
อืม นี่นะฮะเมื่อมีความตื่นเต้นแน่นอนมันก็คง เขาเรียกอะไรไปพร้อมกับความความทุ่มเทอะ
ครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
กับเพลงนี้ พอไปทุ่มเทแน่นอนนะครับ ความยากและความง่ายที่ได้เรียนรู้จากการทำงานในเพลงนี้เป็นยังไงบ้างเออมันยากง่ายยังไงบ้างเนี่ย
อืม ครับ คำเดียวเลยครับ ประสบการณ์
ได้ประสบการณ์
ประสบการณ์จริงๆเลยเพราะไม่เคยเข้าห้องอัด
อืม อือหือ
ไม่เคยจะต้องมาอัดเพลง ไม่เคยที่ต้องร้องเพลงที่ไม่มีต้นฉบับมาก่อนว่า
ครับ อืม
ยอมรับเลยว่าตั้งแต่เราประกวดมาหรือว่าเกิดมาเนี่ย เราร้องเพลงของคนอื่น
ร้องเพลงเออ
ใช่ไหมฮะ ร้องเพลงของคนอื่นก็มีการเลียนแบบคนอื่นบ้าง
เออ ครับ
แต่ครั้งนี้เราต้องร้องเพลงที่เราจะต้องเป็นต้นเสียง เป็นต้นฉบับเขาจริงๆ
อืม
ก็ ตื่นเต้นแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ที่หาที่ไหนไม่ได้จริงๆครับ
อืม มันถือว่าเป็นงานของเราเลย
ใช่ครับ
เราคือ original เลยของเพลงนี้
ใช่ถูกต้องครับ
อ่านะฮะได้ฟังทั้งเพลงได้ดูทั้ง เอ็ม วี กันไปเรียบร้อยแล้วซึ่งเล่นเองด้วย
เล่นเองด้วยครับ
อ่านี่แหละเป็นไงครับ
เครียดครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เครียดเครียดเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่พอรู้แล้วว่าได้ได้เพลงตอนตอนได้เพลงก็ยังไม่มีอะไร
อืม
แต่พอรู้ว่า
ครับ
เอ็ม วี จะต้องออกมาแบบไหนแบบไหนเนี่ย
เออ
เครียดเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่เพลงกู๊ดเพลงเดียว
เออฮะ ครับ
มันคือจะต้องไปต่ออีกสองเพลง
มีภาคต่อด้วยนี่แหละ
มีภาคต่อ
อ่า
ใช่มันก็เลยทำให้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เราทำเพื่อเพลงของเราละ
อืม
มันคือเพลงของศิลปินคนอื่นๆด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเอ็ม
ครับ
วี ที่เราเล่นน่ะมันมันควรจะออกมาส่งเพลงเขาด้วย ก็เลยแอบกดดันในใจเล็กๆ เพราะว่าไม่เคยผ่านการแสดงอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
แล้วเราต้องมารับบทที่แบบมีทั้งร้องไห้ต่อยกันซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เครียดอยู่นิดหน่อย
เออ เออ แต่ก็ทำได้ออกมาอย่างดี
ก็รู้สึกพอใจครับ เพราะว่า จากคนที่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเรียน acting หรือแสดงมาอะไรเงี้ยแล้วแล้วเรามาดูเราเองแล้วก็รู้สึกโอเคพอใจในระดับ
แสดงงานแสดงอืม เออ ไม่ปรึกษาพี่ชายเลยล่ะ
ปรึกษาครับ
ปรึกษาไหม
ปรึกษาครับแต่สิ่งที่เขาแนะนำมาก็คือบอกได้ว่าเป็นตัวของตัวเอง
พี่เกรซ <chuckles> อืม
เพราะว่าถ้าเราทำตัวทำตัวเหมือนว่า เอ้ยอันนี้เรารู้อันนี้เรารู้แล้วเราไม่ไม่ปล่อยไปกับสิ่งที่ที่เขากำลังจะสอนเราอ่ะ
อืม เออ
มันก็จะเหมือนว่ามันกัก
อย่าเป็นมนุษย์รู้แล้วอย่างนี้นะเออเราก็ต้องเรียนรู้
ใช่ใช่มันก็จะกักถูกต้องครับ
อ่าอ่ะทีนี้เมื่อกี้บอกว่ามีภาคต่อ
ครับผม
ซึ่งภาคต่อเราก็ได้ดู <chuckles> เราก็ได้เห็นกันแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมนั่นก็คืออ่าของ
รักแท้แพ้มือที่สามครับ
แพ้แพ้แพ้มือที่สามอาร์ต
น้องจีแล้วก็โอ๊ตครับ
โอ๊ต อ่าแล้วก็น้องจีนั่นเองนะฮะแล้วจะมีภาคต่ออีกไหม
มีอีกครับ
มีอีกด้วย
คือต้องเท้าความก่อนว่าในเพลงกู๊ดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของคนที่เชื่อในความรัก
ครับ อืม
เป็นเรื่องราวของคนที่เชื่อในรักแท้ว่ามันมีอยู่จริงบนโลกนี้
อืม
แล้วเพลงอีกเพลงหนึ่ง
บอกรักแท้แพ้มือที่สามละ
มันคือคำตอบของรักแท้บนโลกนี้บางครั้งมันไม่ได้สมหวังเสมอไป
เออ ครับ
และเพลงต่อไปครับ ชื่อเพลงว่านิยายเรื่องนี้ไม่มีนางเอก
นิยายเรื่องนี้ ไม่มีนักเลง
นางเอกครับ
นางเอกได้ไม่นักเลง
<laughs> เรื่องนี้ไม่มีนักเลงอยู่แล้วฮะ
ไม่สมัยพี่พวกใจนักเลง <laughs> ติดมา
<laughs> ไม่ค่อยเก่านะครับ ใจนักเลง
<laughs> เอออ๋อนิยายเรื่องนี้ไม่มีนางเอก
ครับ นิยายเรื่องนี้ไม่มีนางเอก ซึ่งใครจะร้องแน่นอนว่าเป็นศิลปิน เค พี เอ็นแน่ๆ
อ่า
แต่ว่าจะเป็นใครนั้นก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามครับ
เดี๋ยวคงได้มีโอกาส
ได้มีโอกาสแน่นอน
ได้เจอกันแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอออกมาให้ได้ดู
ใช่ครับ
ภาคจบภาคจบไหม
ภาคจบเป็นภาคจบแล้วครับ
ภาคจบ
มีสามเพลง
มา อ้าวแล้วครับแล้วต่อจากนี้นะครับ จะมีงานอะไรยังไง
ต่อจากนี้
step ต่อไปอ่าของกู๊ด
ก็ ครับผมตอนนี้ก็มีเพลงแล้วใช่ไหมครับก็วันที่เก้านี้ครับ
ครับ เก้านี้วัน
Channel V Music Festival ก็จะมีกู๊ดแล้วก็
อ๋อเสาร์หน้าเสาร์หน้า
ใช่ครับ มีกู๊ดแล้วก็มีศิลปิน เค พี เอ็น มา
อืม
ให้ความบันเทิงให้ความสนุกกับแฟนๆด้วย
Fun Step ครับผมนี่อยู่ที่
ใช่ครับ
เวทีที่สยามดิสคัฟเวอรี่นี้เลย
สยามดิครับผม
โอ้
ก็จะมี
เพราะนั้นเนี่ยนะครับวันนั้นจัดเต็มมีอะไรยังไงบ้าง
ผม อุบไว้ก่อน
เพลง
อุบไว้ก่อนว่าการโชว์ของ
<laughs> นะ
เค พี เอ็น ทุกคนจะต้องสนุกสนานแล้วก็ไม่ไม่ผิดหวังแน่ๆผมจะโชว์หนึ่งในนั้น
อืม ครับ
แล้วก็จะมี
ครับ
บี้ฝุ่น
อ่า
ฟนลิง
นะ
ครับมาแน่นอน
รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าแน่นอนอันนี้อันนี้เราบอกเลยนะเป็นการปิดสยามเลยนะฮะ
ใช่ครับ
สามเวทีเลยนะครับไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนนะฮะ
ขอบอกว่าเรามีแอบซ้อม
อ๋อ เพื่องานนี้เลย
<laughs> เพราะเราคิดว่างานนี้เราจะต้องทำให้เต็มที่
เออ
เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยจะมากันค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็
ทุกค่ายทุกสังกัดกว่าร้อยชีวิตเลยฮะอืม
ใช่ครับเราเลยพร้อมที่จะมาให้ความสนุกกับทุกคนอย่างเต็มที่ก็เชิญชวนเลยครับ
นี่
ทุกคนต้องมาครับ สนุกแน่ๆครับผม
นี่ เชื่อไหมครับบัตรนี้นะฮะเรียกว่าเป็นหมื่นใบแล้วนะครับที่เราแจกไปนะฮะสองหมื่นแล้วนะฮะ
สองหมื่นบาทเออแล้วผมจะไปอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังแจกกันอยู่เลยเนี่ยยังแจกกันอยู่เลย
ใช่เมื่อกี้ คิวเยอะมากมีคนมารอเอาบัตรกันเยอะมากครับ
ใช่ โอ้โหสุดยอด ยังมาได้ถึงถึงสามทุ่มด้วยนะครับโอเค
ใช่ครับแล้วก็ ฝากวันที่ สิบ มีนาด้วยครับกูจะมีคอนเสิร์ตเพลินเพลงครับกับเล็กวงสว่างครับก็จะมีกู๊ดมีโอ๊ตแล้วก็มีน้องจีครับจะเป็น
ครับ อืม อืม อืม
คอนเสิร์ตที่เอาเพลงในยุค เจ็ดสิบหกสิบ
ครับ
มารวมกันก็อยากฝากให้
ที่ไหนเอ่ย
ที่หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ครับวันที่ สิบมีนาคมนะฮะก็อยากฝากคนรุ่นใหม่ๆ
อ๋อ
เพราะว่ากูรู้สึกว่าเพลงเพลงในยุคนั้นมันเป็นเพลงอมตะ
เนาะ
แล้วก็หาฟังได้ยาก
ฝากคนรุ่นใหม่ๆใช่ไหมครับได้ครับผมยอมยินดีครับผมรับครับผมเดี๋ยวผมผมอยากจะไปดูว่ารุ่นเก่าๆเขาแบบเออ
ใช่ <laughs> ใช่ครับคนรุ่นใหม่ๆอย่างพี่เอกนะครับ <laughs> เขาร้องเพลงกันยังไงนะครับ
ร้องเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ สิบ มีนาครับ ก็สามารถซื้อบัตรได้นะครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
อ่านะครับเอาละครับนี่คือผลงานและงานที่ทุ่มเทมากๆเลยตั้งใจมากๆเลยในตอนนี้
ครับ ครับ
นะโดยเฉพาะงานเพลงนะครับผมบทพิสูจน์รักแท้นั่นเองดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายจะติดตามอะไรได้ยังไงกันบ้างอ่าฝากฝาก
งานเพลงฮะ ครับผม ครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเพลงกูนะฮะ ดอกจัน หนึ่งสองสามแปดศูนย์แปดศูนย์ แล้วกดโทรออกนะครับ ซึ่งอีกรอบครับดอกจันหนึ่งสองสามแปดศูนย์แปดศูนย์
นะดอกจัน
แล้วกดโทรออกนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เพลงกู๊ดคนเดียวนะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดเพลงของศิลปินทุกคนทุกเพลงในค่าย
อืม
เค พี เอ็น ได้เลยครับผม
นี่นะฮะ ก็เรียกว่า ต้องให้กำลังใจด้วยการ ดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมาย
ใช่ครับผม
นะต้องของถูกกฎหมายถูกลิขสิทธิ์เท่านั้น
ไม่ ถูกต้องครับ ไม่งั้นผมก็คงจะไม่มีอะไรกินนะครับ
<laughs> เออแล้วช่องทางการติดต่อล่ะครับผมเออเบอร์แฟกซ์นะฮะ
ครับ เบอร์โทรศัพท์
เบอร์
<laughs> มีเบอร์โทรเลขนะครับทุกคน
เอาล่ะ เออนะเออเออเฟซ
สามารถติดต่อได้ทาง Facebook
Fan Page ทางเฟซมาดอะไร
<laughs> ครับผม
เออ
ก็มี Fan Page ทาง Facebook นะครับกู๊ดเป็นภาษาไทยนะครับกอไก่สระอูไม่ตีดอเด็กเว้นวรรค
ครับ
เค พี เอ็น นะครับ แล้วก็
อ๋อ
Twitter กับ Instagram นะครับ กู๊ดเป็นภาษาอังกฤษครับ G O O D underscore K P N ครับผม
นี่ ที่ขึ้นอยู่เนี่ยทั้งหมดเลยช่องทางในการติดต่อสื่อสารอัปเดตทุกอย่างกันได้หมดเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกู๊ดอาบน้ำกินข้าวร้องเพลง
เฮ้ย
<laughs> มีหมดเลยครับผม
เออถามจริงเนี่ยแล้วพี่ชายเป็นนักแสดงเนี่ยแบบมีโอกาสบ้างไหม
มีโอกาสบ้างไหมพูดตรงๆตรงนี้เลยครับว่าตอนแรกก่อนประกวดเนี่ยไม่ไม่ได้มีความคิดเรื่องนี้แต่ว่า
จะแบบ ไปเป็นแสดง อ๋อ
หลังจากได้เล่น เอ็ม วี
โอ้โหติดใจเลยเหรอ
ติดใจ
ถึงว่าฉากอารมณ์ฉากต่ออย่างนี้
รู้สึกว่ามัน ใช่ครับพี่คือมันรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ที่วันหนึ่งที่เราตื่นขึ้นมาปุ๊บเราไม่ได้เป็นแค่กู๊ด
ได้เลย
เค พี เอ็น ที่ที่เดิน
<laughs> เป็นอีกคนเออ
เดินมาออกร้องเพลงอย่างเดียวแต่ว่าเราตื่นมาเฮ้ยวันนี้เราเป็นผู้ร้าย
เออ เออ
แล้ววันนี้เรายังต้องร้องไห้
เออ
วันนี้เราต้องไปต่อยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีหลายบุคลิกในวันเดียวกัน
เออกู๊ดครับชชีวิตไม่อยากเป็นตัวเองเหรอครับผม
<laughs> ไม่ใช่ครับ
นี่ยังไงอะ
มันคือมันคือความวาไรตี้ของชีวิตอ่า
อ๋อ เออมันได้ได้ได้มีสีสันเพิ่มขึ้น
ได้มีสีสันในชีวิตที่เกิดมาเป็นคนหลายบุคลิกภายในวันเดียวกัน
เออ ดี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 นะครับเอาละครับวันนี้มี
ครับผม
เอส เอ็ม เอส ด้วยให้ทุกคนได้ส่งเข้ามาว่ารักแท้ของคุณเป็นอย่างไรเพราะว่ากู๊ดบอกว่าบทพิสูจน์รักแท้
ครับ อ่า
เออแล้วรักแท้ของกู๊ดเป็นยังไง
รักแท้ของกูเป็นยังไงล่ะครับก็คือจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่มีความรักนะครับเป็นคนเป็นเป็นหนุ่มโสดคนหนึ่งนะครับก็อยากสมัครนะครับใครที่อยากมาเป็นแฟนกู
เออ ครับ อ่าฮะ <laughs>
ใครที่อยากมาเป็นรักแท้ของกูนะครับเชิญนะครับ
ต้องเป็นยังไงอ่ะรักแท้เราอ่ะ
รักแท้ของกูคือ
เออต้องเป็นยังไงอ่ะ
ความเข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจคำเดียวเลยไม่
เข้าใจป่ะ
โอเคปะ
เข้าใจป่ะเฮ้ยถ้าเข้าใจมาเลยเออ
ได้นะ มานะ <laughs> ไม่ได้พี่ คืออันนั้นดูค่อนข้างนักเลงนิดนึง
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่
ความเข้าใจครับก็คือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามไม่ว่าเรื่องราวจะร้ายแรงแค่ไหนแค่คนสองคนเนี่ย
ความเข้าใจกันละกัน อืม
เข้าใจกันผมว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เอง
เนาะ นี่เอาละครับมาอะไร
ครับ
แฟนคลับค่ะ
นี่เหรอนี่แฟนคลับเหรอ
<laughs>
ขับตากแดดเยอะนะ รักแท้แพ้มือที่สามอ๋อนี่ไง
ครับ
ภาคต่อเขาบอกรักแท้แพ้คนน่ารัก
ใช่
หักอกได้
<laughs> อันนี้เป็นเพลงของไต้ฝุ่นนะครับ
ต้นเพลง
คือแฟนคลับไต้ฝุ่นใช่ไหม
ส่งมายังไงเลยนี่รักแท้แพ้รักแม่ที่รักผมครับโอ้
อื ม
รักแท้แพ้ชยพล เออ
โอเคครับ
อันนี้ นี่มีแฟนคลับส่งมา
<laughs>
รักเขาคนเดียวมีเขาอยู่ในใจเสมอคนนั้นทำให้เราสุขและทุกข์โอ้โหนี่คือรักแท้เลย
นี่คือดราม่านะฮะ
รักแท้คือรักของพ่อและแม่อ๋อ
อ่านี้ดีที่สุดครับ
อ่านะครับขอบคุณนะน้องๆนะครับผมที่ส่งเข้ามาด้วยละกันโอเควันนี้ขอบคุณกู๊ดนะครับผมที่มาพูดคุยในรายการกับเราเดี๋ยวยังไงนะครับสำหรับ
จริงๆครับ ครับ ครับผม
วันที่เก้ามีนาคมเราได้เจอเจอกันแน่นอนที่ฟันฟันสเต็ปนะครับแล้วก็ซิงเกิลต่อไปเราคงมีโอกาสได้มาพูดคุยกันเองนะครับ
เจอกันแน่นอนครับ ครับ ครับผมยินดีครับผม
ขอบคุณมากและตอนนี้เราจะไปดูมิวสิกวิดีโอนี้เลยนะครับบทพิสูจน์รักแท้จากกู๊ด ชยพลนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าอย่าลืมที่ผมบอกไว้มีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะฮะสำหรับคนที่มารับบัตร วี เอ็ม เอฟ ของเราด้านนอกเดี๋ยวเจอกันด้านนอกนะฮะในช่วงหน้าวันนี้ขอบคุณกู๊ดนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่เธอมองหามัน ให้เวลาเป็น